ความสูงเราก็
ค่อยๆค่อย
แสดงว่ากลางคืนขึ้นไปแอบข้างบนเนาะ
ๆเป็นไปได้ฮะ
เออ
โอ้ระวังระวัง นี่ก็คืองูเขียวบอนใช่ไหมฮะถ้าเกิดดูไม่ผิด
ครับ งูเขียวบอนชื่องูเขียวดงชื่อสามัญเขา
อือฮึ อืม อ๋อนี่เป็นงูพิษอ่อนไม่ใช่แล้วครับคุณหมอวะ
ใช่ครับเป็นงูพิษอ่อนครับ
จับอย่างนี้มันไม่เป็นไรใช่ไหม
ก็
ไม่แนะนำใช่ไหม
กัดไม่แนะนำครับเพราะว่างูเนี่ยกัดได้อยู่แล้ว
อ๋อนี่ก็คือเราเอาเจ้าพ่องูมาใช่ไหม
ใช่ครับ
อือฮะ
ที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ
ครับ นี่ครับ
รีดพิษงูที่สถานสวภาครับ
อืม อืมฮึอืมฮึ
จับผ้าไว้ตรงนั้นเลยก็ได้
ลงมาเลยครับ
มาแล้ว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 
ลงมาเลยครับให้
ก็คือว่านี่
เลี้ยงสามคน
เชี่ยวชาญ อ๋อโอเคฮะ อ่า คุณหมอโอ๊ตช่วยอธิบายถึงลักษณะพฤติกรรมการอาหารการกินของงูชนิดนี้หน่อยครับ
ครับ สำหรับงูเขียวบอนหรือว่างูเขียวดงนะครับเป็นงูในกลุ่มงูต้นไม้ครับ
อือฮึ
ชีวิตส่วนใหญ่ก็อยู่บนต้นไม้อาหารของงูชนิดนี้นะครับไซส์นี้เนี่ย
อืม
ผมว่ากิน เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กครับหนูนะครับ หรือว่าเป็นกระรอกนะครับผมว่ากินได้เพราะว่าอาหารเขาเนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตอยู่บนต้นไม้อยู่แล้ว
อืม
นะครับแล้วก็สัตว์ปีกพวกนก
ครับ
นะครับกินได้แน่นอน
อืมครับ
บางครั้งอาจจะกินไข่นกได้ด้วยครับ
ครับ
เขาเป็นงูที่หากินกลางคืนครับ ว่าดูจากตาเขานะครับเป็นตาแมวครับชื่ออังกฤษ
อืม ครับตาแมว cat eye อ๋อ
Cat Eye ครับ Green Cat Eye Snake
ครับ เอออยากจะทราบเรื่องความแปรผันเกี่ยวกับสีครับ
ครับ
โอ้โอ้โอ้โดนกัด เป็นไรไหมโอ้เลือดออกเลย
ครับ
นี่ครับ คือจริงๆแล้วนี่คือการกัดเพื่อป้องกันตัวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับงูเขียวบอนงูเขียวดงนะครับ
ครับ
ชนิดนี้เนี่ยก็เป็นงูในกลุ่มงูพิษเขี้ยวหลังครับ
อือฮึ
เขี้ยวพิษจะอยู่ที่บริเวณด้านหลัง
เอาบาดแผลมา
อ๋อครับแล้วอาการของพิษนี่มี
นะครับ การของพิษก็ถ้าเป็นมนุษย์นะครับถ้าโดนกัดไปเนี่ยก็จะมีการปวดบวมเล็กน้อยในบริเวณที่โดนกัดครับ
ครับ
อันนี้กัดป้องกันตัว
เหมือนเป็นป้องกันตัวให้เราตกใจแล้วปล่อยเขาไปอะไรเงี้ยครับ
กัดแล้วปล่อย ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเขี้ยวพิษนี่ส่วนมากเขาใช้กับเหยื่อมากกว่า
ใช่ครับเวลาเขากินเหยื่อเงี้ยเขาก็จะพยายามพอกัดได้แล้วเนี่ยก็จะพยายามสวมนะครับ แบบพยายามให้โดนเขี้ยวพิษหลังเขา
นิ้วนี่เข้าไปเลยครับ
อ๋อ
เพราะว่าเขี้ยวพิษหลังมันจะไม่มีรูปล่อยน้ำพิษเหมือนงูพิษเขี้ยวหน้าครับ
เข้าไปครึ่ง
ครับ
มันต้องใช้การแบบน้ำลายนะครับต่อมพิษเขาเนี่ยให้ปล่อยให้น้ำลายเนี่ยซึมไปตามเขี้ยวให้เข้าบาดแผล
งั้นถ้าไม่ใช่กลุ่มงูเขียวหางไหม้นี่ก็แสดงว่าไม่มีพิษออร์แกนหรือว่าเซลล์รับความร้อน
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
แล้วก็ไม่มีต่อมรับความร้อนเลยครับก็จะเห็นว่ามีแค่ตากับรูจมูกแต่ถ้าเป็นงูเขียวหางไหม้เนี่ยจะระหว่างตากับจมูกเนี่ยจะมีรูใหญ่ๆเป็นร่องใหญ่ๆอีกร่องหนึ่งครับเรียกว่าพิษออร์แกนนะครับ
ไม่มี อ๋อครับ ครับ พิษออร์แกนนะครับผม
ไปตัวจับความร้อน
คราวนี้ก็คือว่าเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องความแปรผันของสีในช่วงวัยเด็กกับวัยโตเต็มวัยนี่มันเป็นยังไงครับคุณหมอ็
ครับ ครับ ใช่ครับ ก อย่างงูเขียวบอนนะครับในช่วงแรกๆนะครับช่วงแรกเกิดจนถึงช่วงวัยรุ่นของเขานะครับ
อือฮึ
ก็ สีลำตัวของเขาเนี่ยจะไม่ใช่สีเขียวตลอด
ครับงูตัวนี้นะครับเป็นงูที่ยังไม่โตเต็มวัยนะครับผมรู้ได้ยังไง ก็ดูจากสีครับ คือความจริงแล้วงูเขียวบอนนะครับก็เหมือนชื่อครับคือความจริงแล้วตัวจะเป็นสีเขียวเลย แต่ตัวนี้เนี่ย ยังเป็นสีค่อนข้างน้ำตาลอยู่นะครับ จริงๆก็ไม่ได้แปลกอะไรเพียงแต่ว่างูพวกนี้นะฮะช่วงวัยเด็กนะครับตัวก็จะเป็นสีออกน้ำตาลส้มๆนะครับ พอโตขึ้นมาก็จะมีการเปลี่ยนสีกลายเป็นสีเขียว น่าทึ่งใช่ไหมล่ะฮะ สวยงามมากครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้มันนอนตามเดิมดีกว่า
แล้วก็คนเนี่ยมักจะสับสนว่าเป็นงูเขียวหางไหม้
อือฮึ
นะครับก็ว่าเขาเป็นงูนะครับเป็นงูในกลุ่มงูต้นไม้แล้วนอกจากนี้เนี่ยหัวเขายังสามเหลี่ยมด้วยคล้ายๆใช่หัวโต
อ๋อหัวโตใช่ครับเหมือนเขียวหางไหม้เลย
แยกออกจากคออย่างเงี้ยคนเราก็คิดว่าเป็นงูเขียวหางไหม้เหมือนกันแล้วก็ขนาดตัวก็ยาวด้วย
ครับผม
นะครับแต่ว่าอย่างงูชนิดนี้ครับดูหาง ก็เขาจะเป็นสีเขียวนะครับไปตลอด
ครับ
เลยนะครับ
ก็คือหาง
หางไม่ไหม้
ไม่ ไม่ไม่ ไม่ไม่
เขียว
<laughs> ครับหางเขียวนั่นแหละครับ
นะครับ หางเขียวนะครับผม
ตรง
มันกัดผิดที่พี่
<laughs> มาแล้ว
อย่าไปยุ่งกับมัน
ครับ
โอ้โห
ไม่ถ้าอยู่เฉยๆไม่กัดนะพี่
กัดละค้างดิจะได้ถ่ายทัน
แต่ถ้าขยับไปเยื่อนนะมันกัด
ครับเอางี้ดีกว่าครับผมว่าเราปล่อยนะครับปล่อย
ไปเที่ยว
ปล่อยสู่ธรรมชาติ
เจ้าตัวนี้กลับคืนสู่ธรรมชาติดีกว่า
ครับ